นี่ไงมีเลขตัว เอส โอ้ยมีส่งข้อความมา มาแล้วเด็กนักเรียนของพี่เอาไป เซ็นอนุมัติไม่มีใครหยุดกูได้วะเพื่อน มึงช่วยอวยกูหน่อยดิ ไม่มีใครหยุดกูได้วะ
สุดยอดเลยครับ
เออมึงว่ากูแบบสุดที่สุดในจักรวาลนี้ป่าวะ
สุดแล้วใช่
เออมึงคิดว่าในโลกใบนี้มีใครดวงดีกว่ากูอีกป่ะ
ไม่น่ามีแล้ว
เออแล้วมึงคิดว่าในจักรวาลเนี้ยใครสุดยอดที่สุดวะ
แล้วก็ต้องจานฟุก
เออสุดยอดเลยวะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่แนว Naklas ไรและวันนี้นะครับคุณอยู่ในเกม Blue Archive กับอาจารย์ Naklas Sensei นี่ครับผมต้องบอกทุกๆคนเลยนะครับวันนี้นี่ครับผมได้รับบทมาเป็นครูสอนเป็นอาจารย์มาสอนเด็กๆนะครับน้องๆหนูๆจากหกโรงเรียนนะครับเขาบอกว่ามีสี่มีห้ามีหกผมให้แปดโรงเรียนก็มาเถอะนะครับอาจารย์ฟุกขอลงสนามเองนะครับผม Naklas Sensei มาแล้วจ้าน้องๆ วันนี้นะครับเราจะมาเปิดตู้กาชากันนะครับผมอย่างที่รู้กันว่าตอนนี้นะครับมี raid ตัวใหม่เข้ามานั่นก็คือมาชิโร่นะครับสามดาวภาพยังไม่มาไม่ต้องตกใจไปดูตัวอื่นก่อนนะครับวันนี้นะครับเราอยากจะเปิดอารุนะครับส่วนตัวแล้วนะครับมีอารุสามดาวอยู่แล้วนะครับอยากจะทำสี่ดาวเพื่อเพิ่ม stat เขาเรียกว่าตัว main นะครับน้องๆเอามาผ่านเนื้อเรื่องนะครับผมอ้าวันนี้เตรียมเพชรมาทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย แล้วก็มีใบการันตีด้วยอีกหนึ่งใบนี่ครับการันตีอือหือได้ตัวอะไรไม่รู้วันนี้นะครับจิตสังหารมันบอกเลยว่าจะต้องมีตัวดีๆมาแน่นอนเออดูเปิดตัวก็เราก็มาทั้งอารุแล้วก็ชุนแล้วอะครับ อ่ะวันนี้นะครับตัวละครที่เราคาดหวังคืออีโอลินะครับอีโอลิเนี่ยเป็นตัว damage ที่รุนแรงเป้าเดียวนะครับโจมตี หกร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่เป้าหมายสามนัดนะครับผมและมี passive ในการ buff skill อ่านี่คือหนึ่งตัวที่เราอยากได้มากๆนะครับเป็น striker ต้องแนะนำเกมนี้ก่อนนะครับคือเกมนี้มันจะมีตำแหน่งจะมี role นะครับผม special เนี่ยคือตัวละครที่ไม่ได้ลงสนามนะครับแต่จะทำการช่วยโจมตีจากข้างนอกแล้วก็สามารถที่จะใช้ skill ช่วยเหลือจากข้างนอกได้ซึ่งทุกๆหนึ่งตัวละครเนี่ยจะมี passive สองอันนะครับมี skill auto หนึ่งอันแล้วก็จะมี skill กดใช้อีกหนึ่งอันอ่าเพราะฉะนั้นแล้วจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะบิวตัวละครออกมาได้ที่หลากหลายมากๆนะครับแต่ก็จะมีตัว meta ที่แข็งแกร่งมากๆเช่นกันมาดูตัวละครที่ไม่ได้ลงสนามกันหน่อยนะครับสำหรับ special ตัวละครที่อยากจะแนะนำนะครับวันนี้ที่อยากจะได้คือสาวพังคนนี้เลย Hibiki นะครับผม ผมเล่นมาแบบคือต้องบอกก่อนเลยว่าผมเล่นจนแบบ คลิกทั้งวันทั้งคืนน่ะเออ stamina เหลือไม่ได้เนี่ยผมกดยับนะครับผมเรื่องข้อมูลซิปถามหลังไมค์มาได้มามาดูกันสำหรับตัวที่สองนะครับผม Hibiki ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าติด top tier ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการผ่านเนื้อเรื่องลง raid นะครับหรือแม้แต่กระทั่งการ พี วี พี นะครับเพราะตัวของนางเนี่ยไม่ต้องลงไปปะทะเลยนะครับแต่จะมี skill ที่ทำให้ damage หมู่เนี่ยเยอะมากๆครับมาดู skill แรกครับอันนี้คือ skill อี เอ็กซ์ นะคือตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยนะครับผมมีหลอดคอร์สนะครับผมไหลไปเรื่อยๆแล้วเราสามารถที่จะบริหารคอร์สนั้นได้โดยที่จะสุ่ม skill ขึ้นมาสี่ skill ให้เราเนี่ยทำการใช้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป็นไงเออมาดู skill อี เอ็กซ์ อันแรกกันครับผมอันนี้เขาบอกว่าสร้างความเสียหายห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดใส่ศัตรูห้าเป้าแค่มีกูไว้ในทีมอ่ะก็บึ้มบั้มนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวรอพี่นะครับ Hibiki เดี๋ยวพี่จะไปตามเอง Naklas Sensei จะไปตามน้องมาเข้าโรงเรียนของพี่เองครับ อ่ะมาดูกันที่ striker ตัวสุดท้ายนะครับวันนี้ในการจัดจ้านนะครับผมก็คือฮารุนะ ฮารุนะเนี่ยจัดว่าเป็นตัวที่ทำลายแท้งได้ดีที่สุดใน meta นี้เลยก็ว่าได้ skill อี เอ็กซ์ ของนางนะครับผมคือทำ damage แปดร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นเส้นตรงนะไม่ใช่ตัวเดียวนะครับเป็นเส้นตรงนะใครเดินเข้ามาในนั่นก็คือสะเบ้าดึงอ่ะเข้าใจปะอ่านะครับผมบอกเลยว่าของจริงนะครับและทุกๆสามสิบวินะครับเราจะสร้างความเสียหาย สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูหนึ่งตัวนี่คือ skill auto ของเขานะครับผม skill รองนะครับก็คือเมื่อไม่เคลื่อนที่จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับและ skill ต่อมานะครับเพิ่มพลังให้กับเรานั่นก็คือ max เลือดนะครับ ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ อ่าและนี่ก็คือน้องๆน้องๆที่พี่อยากจะรับเข้าโรงเรียนเขาเรียกว่าหมายมั่นจ้องตาไว้นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับนี่ตู้ raid ใหม่เรามากับตู้ raid ใหม่ดูดู จริงเอ้ยเป็นไม้กางเขนลงมาเป็นยังไงล่ะ มาเดี๋ยวเราจะมาเปิดตู้นะครับผม Aru กันเลยแล้วกันไปแบบที่เพอสิบที่ let's go นี่ไงมีเลขตัว เอส โอ้ยมีส่งข้อความมา มาแล้วเด็กนักเรียนของพี่เอาไป เซ็นอนุมัติเนี่ย ขออนุญาต เซ็นว่า Naklas Sensei โอ้ยไป ยังไงครับผม โอเค ไอ้พวกนู้นมันรู้ว่ากูเกลือก่อนที่มันจะออกมาอีก นะครับผมและยังมีแท้งสองดาวคือซึบากินะครับตอนเนี้ยที่ผมเปิดแบบสิบโลเนี่ยเพราะว่าจะได้มีโอกาสหาซึบากิได้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดทีละหนึ่งโลสิบครั้งมันจะไม่การันตีสองดาวออกมาหนึ่งตัวแต่ถ้าเราเปิดแบบเนี้ยมันการันตีสองดาวออกมาด้วยนะครับผมอ่ะโอเคไป ตัวที่สอง
学園給食
เอ้ยจูลีน่ารักทุกตัวเลยนะครับผม ต่อไป
食部の風花です。
นี่ไงฟูกะ
があったら
อาจจะเป็นแม่ครัวหรือเปล่า และ
怒ってないから
อุ้ยรักสันโดษอายโกะ
誤解しないでね、先生。
สไตรเกอร์ครับ ไปก่อนเลยหนึ่งดาว
説明や解説が必要。
เอาอะ เออสองดาวออกมาสี่ตัวไอดีผมไม่มีทางเกินแน่นอนเนี่ยผมต้องบอกว่าผมมาในนามราชาตู้เหรียญนะครับผมแล้วหลายๆคนเปิดไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับไม่เปิดไม่เปิดตอน Aru ยิงไงดูสังเกตมันจะเอาทาบตา ปั๊บยิงเป้งตอนนี้ต้มระเบิดกดคลิกเลยไปดู ดู ปั๊บพึบมาทาบตากดปั๊บระเบิดปั๊บกด เกลือหรือเปล่า message ส่งมาเลขาของพี่ เกลือหรือเปล่าดูยังไงวะเนี่ยเฮ้ยลุงหรือเปล่า ไป โอ้ยเค็มแน่เลยวะ โอ้
ごきげんよう。あ、
ว่าแล้วพีน่าต่อเนื่องเลย
自警団任務の延長ですね。
ไปแบบรวดเร็ว
ミレニアム学園。
ต่อไปฮัลโหลนะครับเซนเซ
だと思う。
นี่ไงซื้อบากิ
今うちは
นี่มีโล่มาด้วยมาพร้อมโล่กับปืนกลเบา
これからよろしくね。
เออสวัสดีค่ะคุณครู Naklas เซนเซฝากตัวด้วยนะครับอืมคิดว่าฝันไปซะอีกเป็นยังไง ใช่แล้วมาแล้วหนึ่งตัว โอ้โถเอ้ยรวบรวมนักเรียนยี่สิบคน อ้าว quest เสร็จรัวๆครับผมและอย่าออกนะครับอย่าออกเดี๋ยวนักเรียนคิดว่าเราถอดใจเราต้องแสดงความจริงใจสามไปอีกหนึ่งที ของจริง เฮ้ยขอฉากอื่นหน่อยเอาแบบลุงๆอ่ะเฮ้ย ไม่เกลือใช่ไหม อันนี้ใช่หรือเปล่า สามดาวมาแล้วเว้ย ฮึบ ไหลตามเส้นเดิม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาหมึกหมดไอ้สัตว์ โอ้ตัวแรกเลย และนั่นก็คือ แม้จะขี้เกียจ เฮ้ยใครอะ โอ้
私の名前は知ってると思うけど。
ฮีนะนะครับผม ฉันคือฮีนะประธานคณะกรรมการวิจัยคงเคยได้ยินชื่อของฉันมาแล้วใช่ไหมฝากตัวด้วยนะครับเป็นไงครับ ได้อยู่ตัวดี โอเคอยู่นะครับสแกนมาจากแชทบอกว่าตัวนี้เนี่ยครับผมโอเคอยู่นะครับผมเป็นหัวหน้าคณะกรรมการ ตัวอวยของใครบ้างครับคอมเมนต์มาได้นะครับ น่ารักด้วยจริงครับผมจริง เรื่องความน่ารักไม่เถียง ตัวที่สอง
白の天使があなたを訪ねてきましたよ。
ฮานาเอะ
自警団任務の延長ですね。
ไปก่อนเลย ไวๆเลยดาวเดียวไปไปรอก่อนเลยนักเรียนไปนั่งหลังห้องเลยน้องๆ
ミレニアム学園。ご主人様と
โอ้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実
อ้าวใส่เอฟเฟกต์ให้หน่อยเอาแบบแรงๆเลยอยากได้ตัวนี้
するのも忘
อ้าวว้าวมาแล้วครับไม่เกี่ยวอวยไปเองครับตัวนี้
れない自警団任務の延長です。
happy ทางใจแต่ความสามารถไม่เพิ่ม
トリニティの。
給食部の風花です。
นี่แม่ครัวมาอีกหนึ่งคนขออ่านหน่อยแล้วกัน
食べたいものがあったら
ฟูกะจากชมรมโภชนาการค่ะถ้ามีอาหารที่อยากกินแล้วก็บอกฉันได้ตลอดเลยนะคะโอ้โห เออมาว่ะตัวแรกว่ะเริ่มเห็นความฝันว่ะเอ้ยเห็นไหมไม่ย่อท้อต้องซ้ำอีกนะแล้วซ้ำธรรมดาไม่ได้นะครับต้องซ้ำที่ตัวปอปานะครับผมอ่ะนี่โดนหลอกใครกดปอปาตอนที่ผมบอกเมื่อกี้จะแปลว่าเปิดครับคุณจะต้องเปิดอยู่ในนั้นตลอดชีวิตนะครับผมที่ที่ดีที่สุดคือสระเนี่ยครับเห็นไหมไม้เอกอันดับหนึ่งครับผมเอกโทตีไม้เอกไปกด มาอีกแน่นอน สิบแม็กเสร็จเข้ามา เอามาได้เลยครับผมวางบนโต๊ะเลย เออเป็นยังไงเล่า อันนี้เกลือป่ะวะเมื่อกี้มันเหมือนจะลุ้งอะครับ โอ้
レギナ学園
รู้เรื่อง
給食部の怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ยาวไป พี่พยาบาลก็มา
説明や解説が必要。ミレニアム学園。
อืม
ご主人様が君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
โอ้ ตัดดีใจอีกรอบหนึ่งเลี้ยงเย้ โอ้โหมาสองตัวแล้วครับ
給食部の風花です。食べたいものがあったら
โอ้ เริ่มอิ่มแล้วเมื่อกี้ก็หิวหิวอยู่ตอนนี้เริ่มอิ่มแล้ว เอาออกซะหน่อยออกซะหน่อยออกซะหน่อย เอามาต่อกันครับผมที่โรต่อไปนะครับขออนุญาตตัดไปเป็นการันตีเลยแล้วกันนะครับไฮไลท์กันเลยนะครับผมซึ่งในการันตีเนี่ยเราเปิดได้ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่การันตีแน่นอนว่าในแพ็คนี้จะต้องมีสามดาวนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วสาม สอง หนึ่งไป เฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้หรือเปล่ากดผิดไป Come on bro เนี่ยสองตัวนะเนี่ย สองตัวนะครับผม สองตัวนะครับสองตัวนะครับ ตกใจ BA บัวไข่ ออนไลน์ไป สองลุง ให้เด็กมันได้รู้ไปลุงเดียวแบบงงๆอ่ะ
小さいからってなめないで。しょう。怪我をされた方はいらっしゃいます
เออแปดดาวแล้วตัวเนี้ย ตัวที่สองเป็น
お会いできて嬉しいです、
เฮ้ ย
先生。
ยินดีต้อนรับค่ะคุณครู Naklas Sensei เออครูชอบไอติมแบบไหนเหรอคะทุกอย่างดูดีหมดเลยนะแต่แอบเห็น
どんなアイスが好きですか？
machine gun ในกระเป๋าแล้วครับผมไม่รู้ตอนโมโหมาจะเป็นยังไงอ่ะไปต่อ
試練が怖い時。
ต่อไป และต่อไปเป็น
夢かと。
เออนั่นเพื่อน้องตัวแท่งมีมาสองตัวแล้วครับผมซื้อบากินะครับผมจัดไปซื้อบากิสามดาว skill support มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
これからよろしくね。
อืมใหญ่มากโล่โคตรใหญ่เลยเอามาตั้งเลยเนี่ยเอาโล่ตั้งนี้ ต่อไป
怒ってないから
โอ้โห
誤解しないで。
สองตัวแล้วครับ
小さいからってなめないで。
อ่ะและ ที่ทุกท่านได้เห็นนี่ก็คือ มีอุปกรณ์อะไรให้ปรับปรุงไหม
つなげられたら。
เกินเกมมันเลือกผมหรือเปล่าเนี่ย เกมมันเลือกผมหรือเปล่าเนี่ย เกมมันเลือกผมหรือเปล่าเนี่ยครับ ผมไม่ได้อยากจะบอกนะนี่ขนาดปิดตายังรู้ว่าน้องเขาเกิดสองเมษา ปะโถราชาตู้เลทมันต้องอย่างนี้ อยากได้อะไรพี่ก็แค่กระดิกนิ้วมันก็มาแล้ว เออคิดไว้แล้วว่าเราจะได้เจอกันในเวลานี้ฉันกำลังรออยู่เลยรอเวลาไม่ได้เสียงไม่ได้เลย คิดไว้แล้วมันต้องเจอกันเวลานี้ อืมกำลังรอจะได้เจอเวลานี้อยู่เลย ฉันกำลังรออยู่รอเวลามึงรอนานเกินวะ เออคุณครูจะเรียกชื่อฉันพูดให้คุณครูเรียกชื่อน้องเองนะน้อง Hibiki อืมอาจจะไม่เก่งที่สุดแต่ดวงดีที่สุดครับผม ไปกันต่อ ลุงอย่างไงเนี่ย ข้อความเข้ามาสิบ โอ้ยโอ้ย ฮับ ไม่มีใครหยุดกูได้วะเพื่อน มึงช่วยอวยกูหน่อยดิ ไม่มีใครหยุดกูได้วะ
สุดยอดเลยครับ
เออมึงว่ากูแบบสุดที่สุดในจักรวาลนี้ป่าวะ
สุดแล้วเพื่อน
เออมึงคิดว่าในโลกใบนี้มีใครดวงดีกว่ากูอีกป่ะ
ไม่น่ามีแล้ว
เออแล้วมึงคิดว่าในจักรวาลเนี้ยใครสุดยอดที่สุดวะ
ก็ก็ต้องยานบุ๊ก
เออสุดยอดเลยวะ เออเอา BA ไปบัวใคร อืม มาหนึ่งตัว
ごきげんよ
เอออ่ะ
う。うちの
พี่หน้าครับผม
ご主人様と一緒に
โอ้โหมาบ่อยไปแล้วแต่ก็โอเคก็ยังดูดีอยู่
楽しい一日を始めちゃおう。
เออละสายตาจากขี้แมงวันน้องไม่ได้เลยครับ
お会いできて嬉しいです。どんなアイスが好きですか？
เฮ้ย มีทรงนะครับรอบที่แล้วก็ได้มาแบบนี้นะแล้วก็มานะครับผมอาโอลีกำลังรอเปิดตัวอยู่หรือเปล่า ตัว damage ที่แข็งแกร่งยิงซ้อนกันสามนัด มาหาพี่เถอะน้องถ้าเข้ามาอยู่กับพี่พี่จะดูแลอย่างดี
最高のご両親の約束。ご主
แปดพอโย
ニヤニヤ探検。音瀬小玉。
แปดพอโย เกินไปหรือเปล่าโอ้โหมาตรงเลทพอดีครับผม
この私に協力したい。
มันก็ไม่แย่นะครับผมสี่ดาว
まあ、断りはしないけど。
Aru อืมอยากร่วมงานกับฉันงั้นเหรอแต่ค่าตัวของพวกเราไม่ใช่ถูกๆนะคุณครูมึงนี่มันยิงเหมือนกูเลยกูชอบไป รับทราบ
ご主人様と一緒に
มึงอีกแล้วเหรอ
楽しい。
ขี้แมงวันโอเคถือว่าได้อยู่ครับไม่แย่ครับไม่แย่แต่มันจะมันจะมาอีกแน่นอน
説明や解説が必要なら私に任せてください。
จะมาอีกแน่นอน โอเค อ่ะมาต่อเนื่องครับไป สิบแมตช์เสร็จเอามาดูซิมีเด็กคนไหนมาอีกบ้าง ครับผมวางมาเลย โอ้โหเกินแท็ก
先輩のご奉仕をお約束し、
สาคลิป โอ้ย
ご挨拶。
ใครอะไม่เคยได้เลยอะไม่ได้ดูฉากเปิดตัวน้องเลย อ่ะแปลกๆแล้วตอนเนี้ยเริ่มแปลกๆแล้วอวยเยอะเกินแล้วตอนนี้อวยเยอะเกินแล้วเริ่มแปลกๆแล้ว โอเคโอเคแป๊บนึงใจเย็นมาแน่ อ่ะเตรียมพร้อมไป Let's go boy สิบเมตรเศษ อืมวันสมัครเรียนวันแรก เอ้ยเกินไปเปล่า
解説が必要。
เกินไปเปล่า
とくけど、私が一緒になる以上、
ต้องย้ำครับเพื่อเป็นเครื่องบ่งบอกว่า
真面目にやってよね。
เราแม่งมาจริง เรารับสมัครจริง เรายังรอเด็กที่มีคุณภาพอยู่ไป อย่านะอย่าให้อายคนนะ เข้มเข้มเลยเข้มเข้มเลย
私が一緒になる以上、真面目にやってよね。
สบายสบาย อ่ะเดี๋ยวขอแวะไปเปิดอ่าไอ้เลทมันผสมกันได้ใช่ไหมครับทุกคน ผมขอแวะมาเปิดตู้นี้ก่อนหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับมาชิโร่นะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่ารักมากเหมือนกันนะครับขออนุญาตเลยแล้วกันคัดเองมากับมือ คัดเองมากับมือเอ้ยข้ามเลยอ่ะ เฮ้ยอืม เฮ้ยหรือว่าไอ้นี่แล้ววะเพื่อน ว่าเราจะแตกแล้ว เอามาอีกสองโลครับสุดท้ายแล้วนะ ถ้าไม่มานี่ไม่ได้เรียนโรงเรียนอาจารย์ฟุกนะ ถ้าไม่มานี่ไม่ได้เรียนแล้วนะ ไป เน้นๆเลยเอาตัวเน้นๆมา เน้นๆเลย เน้นๆรับฟังว่ะ น้องเขารับฟังว่ะ เขียนชื่อน้องไว้เลย วันที่แปด พอยอยังจำได้ยังจำวันเกิดน้องได้เลย ตัวที่ห้าเอ้ยตัวที่หก เออมึงมาบ่อยจัด
本の中の物語のよう。ご主人様と一緒に
เออไอ้นี่ชอบจนเลิกชอบแล้ว
楽しい。怪我をされた方はいらっしゃいますか？ご主人様と一緒に
ดี โอ้โห มาแล้วนะ
楽しい一日を送りましょう。
มาแล้วนะ โชว์ไป พี่ขอยืนอีกสักหนึ่งช็อต
この私に協力したいと？
แชทบอกว่า
まあ、
ไม่ต้องห่วงพี่หลุดเลทรัวๆพี่ไม่ต้องกังวลเลยยังไงก็หลุดเลท
断りはしないけど。私を雇うなら高くつくわよ。
กูเปิดเนี่ยมีแต่ตัวเลท หลุดเลทแน่นอนสมกับคำว่าราชาตู้เลทจริงๆครับฝากพี่ๆกดสี่เหลี่ยมรออาลาชออาชา ตู้เลทด้วยครับผม เออไปดีครับผม อีกสักรอบให้มันตาตึงไป สุดท้ายครับผมรอบนี้โชคชะตาจะเป็นตัวกำหนดเลย ไป โชว์ไปอีกหนึ่งลุงไป ให้มันสนั่นหวั่นจอ จัดไปเลยละกัน เอ้ รีบไปรีบมา เฮ้ยแตกลุงอะนะ
バカなめないで。将来性はものすごいんだから。
เออเกิน เกิน เออเกินโหดเกินท่านอาจารย์ ขอคารวะ
うちの言葉の方がより自然かも。
หนึ่งหมื่นเพชร มันได้ห้าตัว
はじめまして。
ขอรับถือ
本の中の物語のよ。
และ ที่ทุกท่านจะได้เห็น
この私に協力したいと？まあ、断りはしないけど。
สมกับเป็นราชาตู้เลด
私の衣装なら
ตอกย้ำได้แบบสุดปิดฝาโลงอ่ะ กูบอกเลยว่าปิดฝาโลงอ่ะ ไม่มีข้อสงสัยแล้วอ่ะเข้าใจปะ ไม่มีใครสงสัยอ่ะ สมแล้วอันเนี้ยเมียกูเลย เมียกูเลยทุกเกมเวลาเปิดจะต้องมีตัวผู้หญิงหนึ่งตัวที่มาแบบต่อให้เลตู้นั้นหมดไปแล้วมันก็ยังมาแบบตันแล้วมันก็ยังมานี่คือมึงใช่ไหม โอ้โห มาอีกห้าสิบเศษ อืมจบสวยที่สุดในบรรดาจักรวาลโอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมที่เปิดได้ตัวดีๆนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับและสำหรับคนที่ยังตัดสินใจอยู่นะครับผมว่าจะอยากจะลองมาเป็นอาจารย์นะครับผมบอกเลยว่าไม่ว่า art นะครับผม action แอนิเมชันในเกมนะครับใครที่ชอบแนว อาร์ พี จี นะครับผมชอบแนวแบบโมเอะโมเอะน่ารักนะครับผม waifu waifu นะครับผมมาได้เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมก็เลื่อนลงมาแล้วก็กดได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆเลยอยากให้มี อี พี ต่อๆไปนะครับผมขอ สองพัน ไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยนะครับผม อี พี หน้าเดี๋ยวมาเปิดแบบสุดเหวี่ยงกันไปเลยละกันนะครับผมอีกอีกสิบครั้งน่าจะได้อีกหนึ่งการันตีแล้วครับผมก็น่าจะน่าจะได้มาอยู่อีกสักหนึ่งตู้อ่ะโอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับเจอกัน เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์สามารถรับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลช Naklas ไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน